สวัสดีเพื่อนๆชาว Pokémon GO ทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับมีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะครับ เป็นกิจกรรมครั้งยิ่งใหญ่ประจำซีซั่นเต็ม max กันเลยนะครับ ที่มีชื่อว่า Pokémon GO ไวลด์แอเรีย นั่นเองนะครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับเขาจะจัดขึ้นวันที่ 23-24 พฤศจิกายน ปี 2024 นะครับ โดยจะเป็นการเชิญชวนเทรนเนอร์ทุกท่านนะครับเข้าสู่ดินแดนที่ไม่เคยมีการสำรวจมาก่อน ซึ่งเต็มไปด้วยโปเกมอนประเภทไฟฟ้า แล้วก็พิษนะครับ ที่นี่อาจจะเป็นสถานที่ที่ได้เผชิญหน้ากับโปเกมอนที่มีพลังพิเศษด้วยก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นการเปิดตัวสตรินเดอร์และก็สตรินเดอร์ไดแม็กใน Pokémon GO เป็นครั้งแรกอีกด้วยครับ ในอีเวนต์ GO Wild ปี 2024 นะครับ จะมีเอเลซันนะครับที่จะฟักออกมาจากไข่ระยะ 10 กิโลเมตร ในระหว่างอีเวนต์นี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะฟักเอเลซันสีแตกต่างออกมาก็ได้นะครับ ถ้าหากโชคดีนั่นเอง พร้อมการเปิดตัวสตรินเดอร์และก็สตรินเดอร์ไดแม็กที่ปรากฏตัวเป็นครั้งแรกใน Pokémon GO นะครับ เจ้าโปเกมอนพังสตรินเดอร์นะครับ เทรนเนอร์นะครับมีโอกาสได้เผชิญหน้ากับสตรินเดอร์ไดแม็กนะครับ โดยอาจจะมาจากการทำภารกิจ Battle Max ให้เสร็จสิ้นนะครับในระหว่างอีเวนต์และจะได้รางวัลเป็นการเผชิญหน้าจากงานวิจัยพิเศษนั่นเองครับ ในอีเวนต์นี้นะครับเขามีฟังก์ชันใหม่นะครับที่เรียกว่าโปเกมอนทรงพลังนะครับ โดย ไวลด์แอเรีย ปีนี้นะครับจะมีโปเกมอนประเภทไฟฟ้า และก็ประเภทพิษมากมายนะครับ และก็อาจได้เผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งจะถูกเรียกว่าโปเกมอนทรงพลังนั่นเองครับ โดยโปเกมอนทรงพลังทุกตัวนะครับ จะมีคุณลักษณะบางอย่างที่เหมือนกัน ก็คือมีแนวโน้มที่ระดับพลังโจมตี พลังป้องกัน แล้วก็ HP ที่สูงครับ มีแนวโน้มที่มีขนาด XL หรือ XXL นะครับ และก็จับยากกว่าปกตินะครับ โดยเพื่อนๆนะครับอาจได้เผชิญหน้ากับโปเกมอนทรงพลังที่เป็นเวอร์ชันสีแตกต่างก็ได้นะครับ หากโชคดีนั่นเอง และการใช้ Safari Ball Go ใหม่นะครับ สามารถใช้จับโปเกมอนเหล่านี้เพื่อเพิ่มโอกาสในการจับให้สำเร็จมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ในกิจกรรม GO ไวลด์แอเรีย ปี 2024 นะครับ ยังมี Monster Ball ใหม่นะครับ ที่ถูกเรียกว่า Safari Ball Go นะครับ ซึ่งจะเปิดตัวทั่วโลกในระหว่างอีเวนต์นี้นะครับ โดยมันเป็น Monster Ball ที่มีประสิทธิภาพสูงมากนะครับ ช่วยในการจับโปเกมอนง่ายขึ้นมาก ก็จะให้เพื่อนๆลองใช้ดูในการเผชิญหน้ากับโปเกมอนทรงพลังนั่นเองนะครับ โดยเงื่อนไขของ Safari Ball Go นะครับ หากไม่ได้ใช้ทั้งหมด มันจะหมดอายุและหายไปจากกระเป๋าเก็บไอเทมของเพื่อนๆนะครับ ในเวลา 6:15 น.ตามเวลาไทยของแต่ละวันในอีเวนต์นั่นเองนะครับ ในพื้นที่ GO ไวลด์แอเรีย นะครับ จะมีดีอันกาฟอร์มดั้งเดิม และพันเกียร์ฟอร์มดั้งเดิม ซึ่งจะปรากฏตัวในการตีบอสระหว่างอีเวนต์นี้นะครับ โดยเทรนเนอร์เพื่อนๆทุกคนนะครับ จะมีโอกาสได้เผชิญหน้ากับเจ้าบอสเหล่านี้นะครับ นอกจากนั้นพวกมันอาจมาพร้อมกับท่าโจมตีเฉพาะ อย่างเช่นท่าเสียงคำรามแห่งห้วงเวลาของดีอันกาฟอร์มดั้งเดิม หรือท่าผ่ามิติของพันเกียร์ฟอร์มดั้งเดิมอีกด้วยนะครับ โปเกมอนทีมอีเวนท์ที่ปรากฏตัวในธรรมชาตินะครับสำหรับเทรนเนอร์นะครับจะมีโปเกมอนทีมอีเวนต์ตามถิ่นที่อยู่เฉพาะถึง 2 แห่ง ซึ่งจะหมุนเวียนเปลี่ยนเป็นรายชั่วโมงในอีเวนต์นี้นะครับ เริ่มจากชั่วโมงไฟฟ้านะครับ เพื่อนๆจะได้พบกับอโลล่าอิชิซุบุเตะ คอย บิลิริดามะ บิลิริดามะร่างฮิซุย เอเลบู ลาคุไล โคลิง ชิมามา บาชูรุ ชิบิชิราสึ มักเคียว และก็เอลิคิเทลครับ สำหรับชั่วโมงพิษ เพื่อนๆจะได้พบกับฟูจิกิดาเนะ มาดาซึโบมิ เมโนคุระเกะ อิโตมารุ อูป้าร่างพันเดีย ฮาริเซน ฮาริเซนร่างฮิซุย สกอร์ปี้ กูเลกู ฟูชิเดะ คูซูโม และฮิโดอิเดะนั่นเองครับ นอกจากชั่วโมงของโปเกมอนประเภทไฟฟ้าและก็ประเภทพิษแล้วนะครับ ยังมีโปเกมอนทรงพลัง โดยจะแบ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ซึ่งวันเสาร์จะมีเจ้าพีเจียด โกลเนีย เกลาดอส เลนโทล่า เพนโดล่า เดนทูล่า กาจิโกลัส และโดฮิโดอิเดะ โปเกมอนทรงพลังในวันอาทิตย์ก็จะเป็นฟูจิกิบานะ เนโรบอน ไคริว ออได เอลิคิเบิล แมมมู ชิบิรุดอน และก็ดามิโดโรนะครับ นอกจากการปรากฏตัวของโปเกมอนในธรรมชาตินะครับ ก็ยังมีการตีบอสด้วยนะครับ โดยการตีบอส 3 ดาวนะครับ ในวันเสาร์จะเป็นเลนโทล่าแล้วก็เพนโดล่านะครับ และในวันอาทิตย์จะเป็นฟูจิกิบานะแล้วก็เอลิคิเบิลครับ พิเศษในอีเวนต์นี้นะครับ เขามีการตีบอส 4 ดาวด้วยนะครับ โดยการตีบอส 4 ดาวนะครับ จะเป็นเจ้าสตรินเดอร์ร่างเสียงสูง แล้วก็สตรินเดอร์ร่างเสียงต่ำนะครับ และการตีบอส 5 ดาวนะครับ จะเป็นเจ้าดิอันกาฟอร์มดั้งเดิมกับพันเกียร์ฟอร์มดั้งเดิมนะครับ โดยเทรนเนอร์ทุกคนที่เข้าร่วมใน Pokémon GO ไวลด์แอเรีย ทั่วโลกนะครับ จะมีโอกาสได้เผชิญหน้ากับโปเกมอนเหล่านี้ที่มีท่าโจมตีเฉพาะตัวนั่นเองครับ นอกจากจะมีการตีบอสธรรมดานะครับ ก็ยังมี Battle Max ให้เข้าร่วมสนุกด้วยนะครับ โดย Battle Max นะครับจะเป็นเจ้าสตรินเดอร์ร่างเสียงสูง แล้วก็สตรินเดอร์ร่างเสียงต่ำนั่นเองครับ เทรนเนอร์นะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับจะได้รับโบนัส ก็คืออุปกรณ์ปล่อยรัวใช้งานอยู่ได้นาน 2 ชั่วโมง โอกาสได้รับพื้นหลังพิเศษจากการตีบอส 4 ดาวและ 5 ดาว งานวิจัยภาคสนามที่มีธีมตามถิ่นที่อยู่ของโปเกมอนต่างๆ และก็อีเวนต์เซอร์ไพรส์ Go Snapshot 1 ครั้งต่อวันนะครับ เมื่อถ่าย Snapshot ระหว่างอีเวนต์ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีโปเกมอนตัวไหนปรากฏขึ้นมานะครับ ท่าโจมตีเด่นนะครับ โปเกมอนบางตัวนะครับที่จับได้ในอีเวนต์นี้ หรืออาจจะวิวัฒนาการไปเป็นโปเกมอนตัวนั้น อาจจะได้เรียนรู้ท่าโจมตีเด่นนะครับ โดยมีเจ้าฟูจิกิบานะที่รู้ท่า Hard Punch พีเจียสรู้ท่าเรียกลม เนโรบอลเรียนรู้ท่าตอบโต้ เกราดอสรู้ท่า Aqua Tail ออไดรู้ท่า Hydro Cannon และเลนโทล่ารู้ท่า Psycho Fang ครับ สายนักแต่งตัวนะครับในอีเวนต์ ไวลด์แอเรีย 2024 นะครับ ก็มีไอเทมอวตารใหม่ให้เพื่อนๆไปซื้อเสื้อยืด GO ไวลด์แอเรีย ปี 2024 ได้ในร้านค้านะครับ เพื่อนๆเทรนเนอร์นะครับสามารถอัปเกรดประสบการณ์ในการเล่น Pokémon GO ไวลด์แอเรีย นะครับด้วยการซื้อตั๋วเพื่อปลดล็อกรางวัลต่างๆนะครับ เช่นโบนัสและก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ หนึ่งในนั้นนะครับ จะเป็นการเลือกเส้นทางของเพื่อนๆเองนะครับ โดยผู้ถือตั๋วนะครับ จะสามารถเข้าถึงเนื้อเรื่องวิจัยพิเศษ พร้อมเส้นทางให้เลือกนะครับ โดยเทรนเนอร์นะครับสามารถเลือกเส้นทางประเภทไฟฟ้าหรือพิษนะครับ แล้วก็จะกลายเป็นเทรนเนอร์ผู้เชี่ยวชาญในประเภทที่เราเลือกนั่นเองครับ โดยถ้าใครนะครับซื้อตั๋วล่วงหน้านะครับในระหว่างวันที่ 15 ตุลาคมถึง 22 ตุลาคมนะครับ จะได้รับงานวิจัยแบบจำกัดเวลานะครับ ซึ่งจะเป็นของรางวัลเป็นไอเทมอวตารนะครับ ที่เรียกว่าหน้ากากเอเลซันนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับ คนที่ซื้อตั๋วเนี่ยยังได้รับโบนัสพิเศษเฉพาะด้วยนะครับ อย่างเช่น โอกาสเผชิญหน้ากับโปเกมอนสีแตกต่างมากขึ้น เพิ่มเลเวลเหรียญรางวัลนักสะสมชั้นเลิศ โดยการทำคำท้านักสะสมตามทีมให้เสร็จสิ้น ลูกอม 2 เท่าจากการจับ ระยะทางเหลือเพียงครึ่งเดียวสำหรับไข่ที่วางในเครื่องฟักไข่ระหว่างอีเวนต์ Stardust 2 เท่าจากการฟักไข่ XP 2 เท่าจากการจับ ลูกอม 2 เท่าจากการฟักไข่ บัตรตีบอสฟรีสูงสุดถึง 5 ใบต่อวันจากการหมุนแผ่นพับพี่ยิม XP 5,000 เพิ่มเติมจากการตีบอสสำเร็จ ลูกอม XL เพิ่มเติม 1 เม็ดจากการจับโปเกมอนในการตีบอส 4 ดาว 5 ดาว ตีบอสเมกา ตีบอส Ultra Beast และตีบอสต้นกำเนิด การแลกเปลี่ยนพิเศษได้ถึง 6 ครั้งในแต่ละวัน ลด Stardust ที่ใช้ในการแลกเปลี่ยน การเผชิญหน้าในอีเวนต์เซอร์ไพรส์ Go Snapshot 3 ครั้งต่อวัน ซึ่งไม่รู้นะครับว่าไอ้ Go Snapshot เนี่ยมันเป็นตัวอะไรกันแน่นะครับ เรียกได้ว่ากิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ใหญ่พอๆกับ Go Fest หรือ Go Tour กันเลยนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่า Go Wild Arena นั่นเองนะครับ เพื่อนๆคนไหนอย่าลืมนะครับ จดวันที่ของปฏิทินเอาไว้นะครับ วันที่ 23 ถึง 24 พฤศจิกายน พบกันทั่วโลกในกิจกรรม Pokémon GO ไวลด์แอเรีย นะครับ และก็ไม่รู้เพื่อนๆ ชอบคลิปสไตล์แบบนี้ไหมนะครับ ผมก็พยายามปรับปรุงให้มันมีอะไรมากขึ้นนะครับ ขอทุกคนโชคดีแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ